สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jay Amm Jamwow วันนี้แอมมาเปิดคลิปคนเดียวนะคะ เพราะว่า เจ ลงไปซื้อของนะคะทุกคนนี่อยู่นี่กันนะคะ คือวันนี้เนี่ยเป็นวันสงกรานต์นะคะ วันที่ สิบสี่ นะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปเที่ยวกัน แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไปเล่นสงกรานต์กันมาแล้วนะคะออเดิร์ฟก่อนหนึ่งวันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันที่เราไปเล่นสงกรานต์กันวันแรกเนาะก็คือวันที่ สิบสอง จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้เราพาเพื่อนๆทุกคนมาเล่นงานสงกรานต์กันที่เซ็นทรัลพลาซาสุราษฎร์ธานีนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
วันจันทร์ผมก็ทำงาน วันอังคารผมก็ทำงาน วันพุธผมก็ทำงาน เอ้ยพฤหัส ผมก็
ป้าส่งส่งให้หน่อย
มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ นักร้องขึ้นแล้วนะ เราได้ฟังกันแค่สามเพลงเองนะคะ เพราะว่าเรามาช้ามากนะ นักร้องของวันนี้นะคะ ก็คือสไปซ์นั่นเองนะคะนี่ แต่ว่าคนนี้ก็คือเขาเป็นคนที่มาด้วยนะ จำชื่อไม่ได้แล้วนะว่าเขาคือใครแต่ก็ร้องเพราะเหมือนกันนะคะ ภาพที่ออกมาอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยใส่มือถือกันในเคสกันน้ำในซองกันน้ำนั่นเอง
ชอบแบบนี้ This is the sound from Thailand ถ้าไม่ใช่กูถ้าไม่ใช่กูจะเป็นใครแทน This is the sound from Thailand ถ้ามึงไม่เคย
ชูมือ ข้างหลัง ชูมือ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  one two three และเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจ้า ขอเสียงให้ตัวเองดังๆหนึ่งทีสุราษฎร์
เย้สนุกมากเลยครับพี่
สุดยอดมากสุดยอดมากที่นี่
อากาศร้อน
รอตั้งนานแหมอย่าให้กูต้องนับนะแล้วคุณมีอะไรเปล่า
มีดิรอตั้งนาน
เดี๋ยวตัวเองไม่ต้องมาตาม
งั้นกูขอพูดตรงนี้ละกันถ้าพูดแล้วพร้อมด้วย
หาให้ลิ้นก่อน
พูดที่คุณทำมันไม่ก็อย่ามาโยกยึกยักไม่ใช่ควายไม่ใช่โง่หรือไม่ชอบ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 แล้วเรียนลึกลับแน่นอนไอ้โบ้หรอก
ไม่อะไรไม่รู้พูดเร็วที่แพ้เธอเพียงก็ว่าให้ตายตอนนี้ไม่ตายกันนี่มันจริงอยากจะตีเข้าใจหัวอกผู้ชายทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย ตรงไหนวะ ตรงไหนเนี่ย
แล้วไมอ่ะ
แล้วไมอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ยังไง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  นี่ก็ฟังเออเออว่าไงนะเออ
ให้พูดอะไรเยอะวะ
เออเออรักนะเว้ย
รักเหมือนกันนะเว้ย
เออเออรักนะเว้ยเออรักเหมือนกันนะเว้ย
สองคนนะเออเพราะว่าเธอคือสิ่งเดียวที่มี และในตอนนี้ขอมีเพียงผมนั้นบังเอิญจะแม่บังอ่อน
เหมือนนางเอกละคร
หัวใจมันสั่นเหมือนคนรักใครเอ่ย ผมต้องการเธอเท่านั้น
ไม่หวังมีใครอื่น
พี่ไม่มีบ้านรองแต่การเลิกที่ส่งไม่ทัน Let's go ของพี่ที่ยอมแต่กับพี่นั้นไม่มีอยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะ
Let's go
อยู่กับพี่ไอ้หนุ่มรูปหล่อสปอร์ตถ้าไม่ถูกใจเธอไปเลยเจอเธอมีแต่น้องยิ้มน้องนุ่มน้องบอยที่นี่ที่ไม่เกินเลย
ขอน้ำปืนฉีดน้ำหน่อย Let's go ข้างหลังร้อนไหม
เลย สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดให้ลืมไปนี่ว่าต้องคืนตังค์พี่น้อง ให้บอกให้เตือนอะไรให้พูดอะไรพี่ก็ไม่ฟังน้องไม่ชอบคนแต่เธอบังคับ
ชูมือชูมือ
เอ้ยบัมบัมบาลาลัมบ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 ัม
นี่นะคะหลังจากที่นักร้องร้องจบแล้วนะคะเขาก็ต่อด้วยดีเจนั่นเองนะคะแต่คนก็เริ่มน้อยแล้วเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มาดูนักร้องกันนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะ move ไปที่อื่นแล้วนะคะ ได้ที่ใหม่แล้วค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆห้าทุ่มแล้วนะคะก็ตรงนี้เนี่ยริมน้ำนะคะหรือว่าตรงสะพานนฤทธิ์นะคะเป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดสุราษฎร์เลยนะที่เขาจะเล่นน้ำสงกรานต์กันในทุกๆปีนะคะกว่าเราจะหาที่จอดได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะทุกคนวนแล้ววนอีกนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเขามาเล่นน้ำสงกรานต์กันตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะ คนแน่นเอียดเลยค่ะทุกคน มีทั้งคนที่เดินกลับออกมาแล้วก็คนที่เดินเข้าไปนะคะเพิ่งเข้าไปก็มีนะ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่เพิ่งเดินเข้าไปนะคะ ดูดิตาแดงหมดเลยนะทุกคน ตอนเล่นที่เซ็นทรัลนะไม่มีใครเล่นแป้งเลยนะ แต่ที่นี่คือแบบเล่นแป้งกันฉ่ำมากนะ เมื่อกี้คือระหว่างทางนะคะ ตรงนี้ก็คือจุดแน่นของจริงนะทุกคนนี่ มีสาวๆมาเต้นให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็มีรถดับเพลิงมาฉีดน้ำด้วยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย คนแน่นกว่าทางเดินเมื่อกี้อีกทุกคน พอเดินทะลุเข้ามาด้านในนะคะ ตรงเวทีกลางของเขานะ ก็จะมีเป็นดีเจเหมือนกันนะคะ ซึ่งเปิดเพลงมันมาก ตรงนี้เนี่ยมีคนค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เขาก็จะมีที่ฉีดน้ำให้นิดหน่อยนะคะประปรายเหมือนน้ำจะหมดแล้วอะ คือเขาจะเลิกแล้วทุกคน ที่นี่นะคะก็จะเล่นแค่เที่ยงคืนนะ พอเที่ยงคืนปุ๊บก็คือเลิกเลยนะคะ แล้วก็ใครจะไปเล่นต่อบนรถสาดอะไรกันก็แล้วแต่ แต่ดนตรีอะก็คือหยุดแค่เที่ยงคืนนั่นเองนะคะ และนี่ก็คืองานเลิกแล้วนะคะ พวกเราก็เริ่มเดินกลับกันแล้วนะ ซึ่งเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็ยังมีคนเล่นกันอยู่ มากเลยนะคะ พอเราออกไปด้านนอกเนี่ยก็คือเขายังเล่นกันแบบ บนรถอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังมีคนเล่นอยู่เนาะ เราก็เลยตัวไม่แห้งสักทีนะคะ ตัวก็ยังเปียกอยู่นั่นแหละทุกคน แต่ดีที่เราเนี่ยเอาผ้ามาเปลี่ยนนะคะ คือแอมมามีบ้านอยู่ในเมืองใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านในเมืองแล้วก็ไปเปลี่ยนผ้ากันนะคะ ก่อนที่จะกลับไปที่ร้านนะคะ โอเค และนี่ก็คือบรรยากาศสงกรานต์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ
โอเค เริ่มวันใหม่วันที่ สิบสี่ แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นวันนี้นั่นเองเนาะ เมื่อกี้เนี่ยที่เราดูไปนะคะ ก็คือวันที่ สิบสอง ที่เราไปเล่นสงกรานต์กันในเมืองนั่นเอง วันที่ สิบสาม เนี่ยแอมขอหยุดหนึ่งวันนะคะ แต่ว่าเจเนี่ยก็เขาก็ไปเล่นกันกับที่บ้านเขานะคะ แต่ว่าแอมขอหยุดหนึ่งวันนะ เก็บพลังไว้วันนี้ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะไปเล่นสงกรานต์กันที่ภูเก็ตนั่นเอง ทุกคนเราเนี่ยเคยไปภูเก็ตกันมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะแล้วเราติดใจมากนะคะ ส่วนปีที่แล้วเนี่ยเจติดภารกิจเนาะก็คือเอ่อ เล่นอยู่แถวแถวบ้านนะคะ เพราะว่าที่ทำงานของเจเขาจัดสงกรานต์นั่นเอง แต่ว่าปีนี้เนี่ยที่ทำงานของเจเนี่ยเขาไม่ได้จัดสงกรานต์นะคะ เราเนี่ยก็เลยไปภูเก็ตกันอีกรอบนึงค่ะทุกคน ไปครั้งที่แล้วเนี่ยสนุกมากๆนะคะ ครั้งนี้เนี่ยก็คาดหวังไว้เยอะเหมือนกันนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงงานแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยมีค่าเข้างานด้วยนะ เป็นธรรมดานะคะ คนละสองร้อยบาทนั่นเอง ที่นี่ก็จะเป็นเอ่องานสงกรานต์ที่มีคอนเสิร์ตนะคะ มีนักร้องนักร้องอะไรแบบนี้เนาะ วันนี้ก็มีนักร้องสองคนนะคะ เป็นเป้ เอ็ม วี แอล นะคะ กับวง Mocca Garden นั่นเองนะ ซึ่งตอนแรกอะตอนที่งานว่าวที่สุราษฎร์อะทุกคนมันมีก่อนงานนี้ใช่ไหม แอบมาก็เห็นโปสเตอร์ใช่ไหม ก็คิดว่ามอคค่าการ์เด้นอะมาเป็นคณะตลกหรืออะไรก็เลยไม่ไปดูนะ ทีนี้เนี่ยน้องๆเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยพี่เพลงของเขาอะเพราะมากๆเลยนะ เพลงของเขาสนุกมากอะไรเงี้ย เราก็แบบอ้าวนึกว่าคณะตลกนะ วันนี้ก็เลยตั้งใจนะคะ ที่จะมาดูวงนี้เลยนะ วงที่สองเดี๋ยวขึ้นถัดจากนี่เลยนะคะ ก็จะเป็นวงมอคค่าการ์เด้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวงคณะตลกของแอมเนี่ยจะร้องเพลงได้สนุกขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
ถ่ายรูปด้วยกันเด็กรูปชูมือสูงๆพร้อมกันทุกคน ชูมือมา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  ชูมือมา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 ใส่ พร้อมกัน
โอเคทุกคนตอนนี้วงมอคค่าการ์เด้นก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสนุกๆกันเลยค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวเองหน่อย สวัสดีพวกเรามอคค่าการ์เด้นครับผม มอคค่าการ์เด้นวงอะไรใครเคยฟังเพลงผม ผมถัดมาครับมือเบสสุดหล่อ
เพลงต่อไปนี้ครับอยากร้องให้ชาวภูเก็ตฟัง ไม่ว่ามันจะนานแค่ไหน งั้นขอเสียงชาวภูเก็ตที่
ตอนแรกอะแอมก็อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ ตอนนี้แอมเดินมาอยู่ข้างหลังแล้วนะ พอดีน้องที่มาด้วย อ่า น้องนุกกับน้องโจนะคะ เขาเจอเพื่อนนะ ก็ให้เขาอยู่กับเพื่อนเขาไปนะคะ แล้วก็ออกมายืนจอยๆอยู่ด้านหลังนะคะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยคือคนอัดแน่นมาก คนเบียดเสียดกันมากนะคะ ก็เลยมาเต้นจอยๆอยู่คนเดียวกับเจนะ ด้านหลังนะคะ เจเขาไม่เต้นหรอก เขาก็ถ่ายวิดีโอฉีดน้องฉีดน้ำอะไรของเขาไปนะ อันนี้แอมก็เต้นอยู่คนเดียวนะคะแต่ก็ม่วนจอยมากๆนะเพื่อนๆ เพราะว่าพอมาอยู่ด้านหลังเนี่ยรู้สึกว่าพื้นที่มันโล่งอ่ะ แล้วเราแบบ เราสนุกกว่านะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหลังกันค่ะ
สุดท้ายอยากพาไปนั่งเรือกล้วยสักรอบ
เหมือนเดิมนะคะ พอเที่ยงคืนเนี่ย ดนตรีทุกอย่างก็จบลงนะคะ ผู้คนก็พากันออกมาหาอะไรกินเนาะ แล้วก็เดินกลับที่พักกันนะคะ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะคะ จะมีคลิป เป็น เอ่อ คลิปที่เราเดินทางมานะ ก็คือ เป็นวีล็อกของเรานะคะทุกคน อันนี้คือแอมตัดเฉพาะสงกรานต์มาให้ดูเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่เรามาภูเก็ตเนี่ยเรามาทำอะไรกันบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็อย่าลืมไปดูคลิปถัดไปของพวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ขอ เอ่อจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ สงกรานต์ สองพัน ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ เจอกันใหม่ปีหน้านะสำหรับสงกรานต์ บ๊ายบาย
Bye bye bye, leave me by. There's no reason why, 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my, my, mind, in my mind.